ส่งกำลังใจให้ครอบครัววิโรจน์ทองชิว เรียกได้ว่าวันที่ 9 สิงหาคม มีรายงานว่าวิโรจน์ทองชิว ผู้กำกับหนัง และยังเป็นคุณพ่อของอดีตดาราสาวน้ำตาลเดอะสตาร์หรือน้ำตาล บุษรัน ทองชิว ดาราสาวผู้ล่วงลับเสียชีวิตแล้ว โดยญาติเพิ่งพบร่างไร้วิญญาณ หลังจากเสียชีวิตมา 3 วัน สำหรับกำหนดการจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมในเวลา 18:30 น.ตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาถึง 11 สิงหาคม ณ วัดป้อม จังหวัดสมุทรสาคร และจะมีพิธีฌาปนกิจในเวลา 20 น.ของวันที่ 11 สิงหาคม 2565 ณ เมรุวัดป้อม จังหวัดสมุทรสาคร หลังจากสูญเสียลูกสาว จากนั้นก็โพสต์ถึงลูกสาวเสมอๆ แกคงคิดถึงน้ำตาล เลื่อนไปเจอทีไรสะเทือนใจทุกที จนมาได้รับข่าวร้ายในวันนี้ว่าแกเสียชีวิต ทางทีมงานของเราต้องขอแสดงความเสียใจให้กับครอบครัววิโรจน์ทองชิวด้วยค่ะ